ครับ
อยู่ที่หุ่นเหล็กครับ
อ่า วันนี้แทนคุณมาเที่ยวที่ ไม่รู้ที่โคราชหรือเปล่านะคะ มันเป็นหุ่นเหล็กที่ทำมาจากเหล็ก หุ่นเหล็กโคราช อ่า เดินไปเดินไปเลยครับ แทนคุณกำลังจะพาเดินไปดูหุ่นเหล็กทั้งหมดในนี้นะคะ มันอยู่ข้างถนนติดกับถนนมิตรภาพ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปกรุงเทพกัน ก็เลยพากันมาแวะดูนะคะ เขาเรียกร้องว่าอยากจะจอดดูหลายทีแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ดูเลย มีตัวอะไรบ้างเอ่ย นี่มานั่งตรงนี้สิ นี่มีหุ่นผีพี่ดาดาด้วยนี่ตรงนี้ อุ้ยมันน่ากลัวมากเลย กลัวไหม อันนี้ก็มีสัตว์ทุกอย่างที่ทำมาจาก เหมือนกับเป็นเหล็ก เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เหล็กที่เอามาต่อต่อเชื่อมต่อกัน แล้วก็ทาสีให้มันดูสวยงามนะคะ ดูแล้วมัน แปลกตาเหมือนกันนะ โอ้ อันนี้เป็นช้างอ่ะ เนี่ย ลอดท้องช้างเลย หนูวิ่งลอดท้องช้างเลยค่ะ โอเค ลอดเข้าไปเลย ลอดเข้าไปเลย โอ้ นี่อยากให้เด็กๆมาเที่ยวกันนะคะ ตรงนี้สวยมากเลยนี่ มีเครื่องบินด้วย หนูจะขึ้นขี่เครื่องบินไหมเอ่ย หนูเห็นอะไรบ้าง ทางนี้ก็มี มีตัวอะไรบ้างนี่บอกหม่ำซินี่หม่ำไม่รู้จักเลยนี่ มีตัวสัตว์ประหลาดเยอะแยะเลยเนี่ย มันน่ากลัวมากเลยเนี่ย ตัวไหนลูก หม่ำว่ามันน่ากลัวนะ ทำไมเขาทำเก่งจังเลยเนี่ย นี่มาทำมาจากเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ
ที่หนูดูมันชื่อชื่อว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ มันคือค้างคาวไง มันเป็นไดโนเสาร์อ่ะ หนูจำชื่อไม่ได้หม่ำจะไปรู้ได้ยังไง มันคือตัวอะไรหนู เออ มังกรไง อันนี้คือดักใช่ไหมนี่ อันนี้คือตัวอะไรสีเหลืองเนี่ย ดักใช่ไหม อันนี้คือนกลูก นกยักษ์ เขาเรียกว่านกกระจอกเทศ มานี่เลย นี่มาดู มาดู มาดูอะไรเนี่ย หนูเนี่ย เอาตัวไหนดีนะ สีแดง และสีเหลืองอ่ะ สีส้มอ่ะ <laughs> นู่นคุณตาทำอะไรไปดูคุณตาแล้ว ร้อนครับ แต่ชอบครับ โห หนูจะนั่งพักตรงนี้กับคุณตาเหรอคะ ไม่มีแดดแล้ว นี่เป็นดอกเห็ด อันนี้ทำมาจากอะไรเนี่ย จากเหล็กเหรอลูก
แล้วเราไปดูเรายังไงอ่ะ
ไป ไปดูดอกไม้ฉวยๆเลย ไปดูไดโนเสาร์ทางโน้นกัน ทำไมสะอึกอ่ะ ไปแอบอะไรเขามา ก็วิ่งไปสิคะ หนูก็วิ่งพาหม่อมไปสิแทนคุณก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ตอนนี้ มันไม่รู้ชื่อตัวอะไรบ้าง ยายก็ไม่รู้ต้องถามแทนคุณ แทนคุณเขารู้จักหมดเลย นี่ไงยักษ์เขียวอ่ะ เนี่ยยักษ์เขียวใช่ไหม ที่ป๊าป๊าอาซื้อให้หนูแล้วมันไปไหนตัวนั้นอ่ะ ไม่รู้ หุ่นยนต์เหล็ก มีตัวอะไรบ้างแนะนำสิ เดิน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 พาเดินพาพี่ อ่าเดินไปเดินพาพี่เขาไปดู ดูอะไรบ้างแนะนำสิคะ มันเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมลูก ไปเดินไปนู่นเดินไปนู่นเดินไปดูนางฟ้านู่น
ขอจับตัวนี้
ไปทางนู้น ขี่หมาไหม อันนี้หมาหรือเสือ เสือ โหมีตู้ไปรษณีย์ด้วย อ๋อ มาทางนี้มาทางนี้แล้วมาทางนี้ อ๋อ อันนี้เป็นถัง อันนี้เป็นซูเปอร์แมน โอเคหม่ำถ่ายแล้ว มาทางนี้แล้ว มีตัวซอมบี้ด้วยนะ มาตรงนี้ดีกว่ามาดูงูนี่ มานี่มานี่มาดู โอเคถ่ายแล้วมา มาดูงูสองหัวนี่งูสองหัว อ๋อ นั่งตรงนี้เหรอ โอเค จะไปดูกระต่ายเหรอลูก เข้าไปดูได้ใช่ไหมคะ
แต่เมื่อกี้หนูจับมันนะเนอะ
อ๋อ ไหนตัวมันอยู่ ไหน โอ้มันคือแรบบิทมันสวยจังเลย นี่ค่ะ มันเป็นกระต่าย โอ้โหเต็มเลยมันอยู่ในนี้ พี่คุณมาดูมาดู นี่ไงมันนอนอยู่ในนี้เต็มเลยเห็นไหมคะ เขาจะกัดไหม อ้าวทำไมหนูไม่กลัว อ้าวแล้วทำไมหนูไปคุ้นกับเขาจังเลย แทนคุณไม่กลัวกระต่ายนะคะ แทนคุณวิ่งไล่กระต่ายเฉยเลย มีแต่ตัวน่ารักอุ้ยมีลูกมันด้วยอ่ะพี่คุณ นี่ไง เบบีอะนอนหลับน่ารักจังเลยอ่ะอยากได้ไหม โอ้ยหม่ำว่ามันน่ารักมากเลยอ่ะ ไปเรากลับบ้านกัน มันเหม็น โอ้อันนี้ต้องเป็นกระต่ายตัวผู้แน่ๆเลยมีแต่ตัวโตๆเป็นคุณจับกระต่ายด้วยนะคะ แทนคุณสนุกมากเลยวันนี้แทนคุณได้มาที่นี่กันหม่ำพามา อ่ะนะ อ่ะนะหม่ำถ่ายรูปให้